เอาเดี๋ยวค่ะ อันห่านใจเกินร้อยคือใส่เสื้อหมอลำขวัญใจแฟนๆซั่นดิ
อันหมอลำนี่บ่มีเสียพวกนี้บ่มีเสีย
อ่านมาเพิ่นว่าให้เฮาแหม่อ้าย
หมอลำอันนั้นบ่มีเงินเฮ็ดเสียมีแต่เงินซื้อรถ
เอา
ทุกว่าถ่ายกินอาหารคั่วความเล็กน้อย
เพิ่นถือสาดมาเอา
เอาข่อยบ่ยากนี่อันนี้ผู้ใดมีหยังไม่ข่อยก็กินกินแล้วข่อยก็แล้ว
บ่แล้วดอก
บ่ได้ยากน้ำเรื่องอยู่เรื่องกินปานนั้น
โอ๊ย
เออ
เราไม่พอ
นี่ก็นั่นล่ะข่อยจังไดก็ได้เด้ ยินบ่ข่อยกินข้าวก็ข้าวละซองนี่
พี่น้องมันก็ได้พี่น้องทั้งจีบ่กี่ที ของงานอะไรพวกนี้แต่ว่าสักกำแพงพวกนี้เขาละซองนี่แช่เย็นไว้คือต้องกินมื้อนี้
เจ๊
ปูตัวมันเขาจางๆของกินเราเลี้ยง
เอาแต่ตำบักหุ่งซื้อมาข่อยกินบ่หมดข่อยเอาข้าวซองจิ๊บพุ่นเด้อ
อ๋อ แล้ว
อีหลีแล้วเอาข้าวซองจิ๊บเอาออกมากับมาโคเล่โคเล่ก็กินได้คือเก่า
เอารสชาติมันสิบ่เปลี่ยนติอ้าย
เอามันเปลี่ยนสดชื่นนี่ล่ะ
ความแข็งเลยครับ
เอาอีหลีแล้ว
โอ้ ปาดเว้าอยู่นี่นี่
ข่อยขี้ที่เด้อสิบอกให้ข่อยออกเว้าเองเด้อ
อัน
บ่ได้ที่ตั้งลูกดอก จะไม่สวยพุ่น
เอา อย่าไปพาดพิงเพิ่นเพิ่นบ่ได้มานำ
อันนี้ไอ้ตั้งแต่ลวดเป็นเดียวน้อยๆแล้วก็ม้วนไว้เด้ ลวดก็รอพอรอน้อยๆนี่แล้วม้วนไว้
<laughs>
แม่
เอาบาปเนาะ
เมียแต่ว่าเมียแต่เราแล้วมันนั่นว่าเขาเจ็บชาพนักกิจ
อืม
อา
แม่นละ เอาเงินให้เขาเลยกูบ่มีเงินมาสั่นเนาะ
อืม
เออ
เอ้าบางครั้งก็ให้อยู่มื้อนั้นบ่มีว่าสั่นว่าบ่มีเงิน ว่าเขาให้เงินเลยว่าบ่มีเงินจะเอาไปใส่
อืม
คือแต่ว่าแม่ก็เลยโตขึ้นเก่าว่าสั่น
ผู้เฒ่าสองคนอยู่น้ำกันนั้นเป็นแต่อยากหัวจ้ะ
เออ
ไม่ได้ตรงไปทางไหนบ่นี่ ไม่ได้ตรงไปทางไหนบ่
ทางหุ่น
เราอยู่หลงลึกลับ
เอามา เดี๋ยวนี้บ่แม่นสิได้ฉายาจรจัดแล้วติ
มองได้อยู่ในสุดมืดสุดโต้ง
เตรียมไปสัญญาไว้สิมาเซ็นสัญญาได้บ่นี่
สิจ้างงานน่ะ
โอ้ยเจ้าหอบเงินจะกระสอบมามัดจำไข่เนี่ยไปเขียนย่ำใดก็ได้สัญญานั่น
เอา
มีเงินมาพอสอบปานบ่
อย่ามาดูถูกกันปานนั้น
คือมาคุ้มกันกระดอกกระเดี้ยเนี่ย
เอา พี่น้องมาเด้อพี่น้องเมื่อ
สัญญามันบ่ได้เขียนโดนปานนั้นข่อยโอะ
ทันดังแล้วเบาใหญ่มาพี่น้องผมมารับขนาดนี้ดู
หากินข้อมึงเอ้ย
อันเดี๋ยวก่อนคันว่าสิอั่นมาเซ็นสัญญานี่ไปงานอิหยังค่ะ
งานบวช
ไผบวช
อันลูกชายบวช
โอ้บ่ว่าแม่นเจซี่สิบวชซั่นดอก
ก่อนสิเซ็นสัญญานั่นเอาเงินไปจ่ายค่าจอดรถเขาสักวัน
ฮะ
เขาห้อง6,000นั่น
อีหยังอีหลี
เดี๋ยว
เออ
ปาดอีหลีน่ะ
ผู้ใดล่ะ
เอานี่เมีย
ปาด
ค่าจอดรถรถบ้านรถหกล้อเขาจะเอาหัวละ6,000จะจ่ายเขารวด
เอาเพิ่นฮ้องนำไผกับผู้นั้นจ่ายบ่แม่นลือ
เวลาผู้ใดหัวหน้าอยู่ใส่หัวหน้าอยู่ทางไหนข่อยวางสิ เขาบ่ฮู้จักเขาว่าเขาอยู่ทางไหน
ป๊าดพี่น้องหัวตะมาจั่งใดอั่นเข่งๆๆๆขึ้น โอ้เจซี เจซีใจเกินร้อยมื้อนี้ <laughs>
สวัสดีน้องบอยเจสี่